ครับช่วงนี้ก็พบกับศิลปินสาวแสนสวยแววตาใสซื่อบริสุทธิ์นะครับเธอเป็นหนึ่งในศิลปินชื่อดังสมัยก่อนอยู่ในวง 3G นะครับคุณมะเหมี่ยวนั่นเองครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เห็นหน้ายังรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีความสดใสกันจริงๆแยะ เพราะรุ่นนี้คือรุ่น
เป็นรุ่นหลานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่รุ่นน้อง
โอเค
รุ่นเดียวกับพี่ปั่น
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น
เหมียวเรียกพี่ปั่นใช่ไหม
พี่ป่านก็ต้องเป็นพี่แต้มเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าเราจะมีอายุอานามก็
มากกว่าคุณแม่
ฮะ
มากกว่าคุณแม่หนู
จริงเหรอ
จริงค่ะ หนูสัมภาษณ์พี่ปั่นมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วพี่ปั่นบอกความจริงไปแล้ว
บอกความจริงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพี่แต้มก็จะต้องหนีไปไม่ได้ <laughs> แต่ยังไงก็เรียกพี่ค่ะ เพราะว่าหน้ายัง
ยังใส
กิ๊กอยู่
<coughs> รู้สึกอันนี้เป็นประเด็นที่ผมชอบมากนะครับถึงจะจริงหรือไม่จริงไม่เป็นไรนะครับขอให้พูดประเด็นนี้ไว้ผมชอบที่สุดทำไมถึงชื่อมะเหมี่ยว
ก็เพราะว่าคุณแม่ทานชมพู่มะเหมี่ยวตอนที่อยากจะคลอดหนูออกมาค่ะ แล้วก็หนูก็ตัวแดงด้วย ก็เลยเป็นชมพู่มะเหมี่ยว แต่ว่าสั้นหน่อยก็เป็นมะเหมี่ยวค่ะ
ใช่มะเหมี่ยวจะเป็นป้อมๆสั้นๆกลมๆสี
<laughs> เนี่ยกลมๆเหมือนตอนนี้เลย
ใช่ใช่คุณแม่ตั้งชื่อหนูได้ถูกต้องทีเดียวครับ
<laughs> ค่ะ
คนจังหวัดไหนจ๊ะ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพอยู่แถว
ใช่ค่ะ อยู่แถวเอาจริงว่าคะ
ไหน จริง
อยู่พระรามสามค่ะหน้าจีนอย่างนี้
พระรามสาม พระรามสามสมัยก่อนจะเป็นสวนผลไม้เยอะมากถูกไหม
<laughs> ตอนที่หนูเกิดมาตอนที่หนูเกิดมาเริ่มจะเป็นเมืองแล้วค่ะ
ระหว่างทางเนี่ย ระหว่างสองข้างทางเนี่ย เป็นเมืองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งเกิดมาไม่นาน
ซอยประแถวซอยประดูปะ
ใช่ค่ะใกล้ๆค่ะ
เห็นไหมเดาถูกเด็กซอยประดู ที่บ้านขายยาละสิ
<laughs> ใกล้ๆ ไม่ค่ะเป็นโรงงานค่ะ
<laughs> ใช่ในซอยแถวนั้นจะมีโรงงานเยอะ
ใช่ค่ะ
โรงงานทำอะไรจ๊ะ
เป็นโรงงานผลิตแพคเกจจิ้งพลาสติกค่ะ แล้วก็มีป้ายหนังด้วยเกี่ยวกับเรื่องการเมนต์นะคะ
นั่นนะ อ๋อเหรอจ๊ะแล้วหมายถึงว่าการเลี้ยงดูหนูเนี่ยคงจะลำบากเนื่องจากว่าพ่อแม่ทำงานกันหมดมีเจ้าของโรงงานต้องดูแลคนงาน
อยู่ อืมใช่ค่ะ
อะไรต่ออะไรนะเป็นการเมนต์นะพวกนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็ต้องดูแลน้อง
ก็ <laughs> น้องให้เขาดูแลตัวเอง
บ้าง เอาโถตายแล้ว
<laughs> ปล่อยเขาไป ค่ะ
แล้วเขาเลี้ยงกับเธอเป็นยังไงกันมา
ก็จริงๆเลี้ยงดูต่างกันมากค่ะ
เลี้ยงดูยังไง เหรอ
สมัย
ห่วงไหม ถามหน่อยเพราะสวยๆอย่างนี้
ไม่ห่วงเลยค่ะไม่ห่วงเลยค่ะ
ตายแล้วแม่ไม่ห่วงเลยเหรอ
ไม่มีเลยแม้แต่นิด
โอ้เนี่ยถ้า พี่มีลูกอย่างเธอนะห่วงแย่เลยอะ
<laughs> ไม่ห่วงเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะเลี้ยงค่อนข้างปล่อยมากอะค่ะจะต่างกับน้องชายน้องชายนี่คุณแม่จะห่วงมาก
เหรอ
สลับกัน <laughs> เขาอาจจะดูจากท่าทาง
เดี๋ยวฟังงง งงงไม่เหมือนกันเลยนี่ที่บ้านเหมือนกัน
<laughs> เหรอคะ
แทนที่แม่จะห่วงลูกสาวไม่ห่วงลูกชาย
เหรอคะเขาอาจจะ
จะกลับกี่โมงจะไปไหนยังไง
ไปรักคนอื่นเขากลัวไปรักคนอื่น
นะแล้วเป็นลูกคนสุดท้องด้วยแม่ก็
อ๋อใช
ต้องรักเรื่องปก่ติ
ใช่ค่ะ
แล้วเรียนหนังสือยังไงครับตอนนั้น
ก็ สมัยนั้นคือจริงๆแล้วหนูโตมาจากที่คุณตาคุณยายเป็นคนเลี้ยงอะค่ะเพราะว่าสมัยที่คุณแม่มีหนูอายุค่อนข้างน้อย
ไม่มีเวลาดูแล
ใช่ค่ะ
มัวแต่ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวก็เลยส่งลูกไปอยู่กับอาม่า
ใช่ค่ะ อาม่าอากง
อาม่าอากง
ใช่ค่ะ
ก็อาม่าอากงเลี้ยงดูมาตลอด
ใช่ค่ะตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
เนอะถามจริง
ก็อยู่ด้วยกัน
พูดจีนได้ปะ
พูดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนว่าจะฟังออกทันทีเลยจะแปลออกเครื่องแปลจะทำงาน
ฟังรู้เรื่อง แสดงว่าคำว่าเนี่ยซ้ำๆกันใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะนั้นมันเรื่องอะไรที่โดนว่าประจำ
ก็คงแบบว่าเรื่องแบบ ไม่
ไม่เก็บของเป็นที่เป็นผู้หญิงน่าจะนี่ทำไม่อ่านฮะนึกออกทันที
ใช่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช feel นั้นเลยค่ะ
คนแก่จะรู้ว่าผู้ใหญ่จะว่ายังไงแล้วหนูว่ายังไง
หนูก็นิ่งๆค่ะทำเป็นฟังไม่ออก
แต่รู้ใช่ไหม
<laughs> รู้ค่ะรู้
รู้แล้ว แต่เอียก็ได้ทีละหลายตังค์สิเนาะถ้าอย่างนั้น
โอ้
ช่วงแต่เอีย
<laughs> คนจีน
รอกันเลยใช่ไหม
คนจีนค่ะต้องรอเลยเทศกาลนี้ ใช่ค่ะ
แล้วนี่มาช่วงเรียนหนังสือมั้งเป็นยังไงเป็นคนยังไงเรียนหนังสือสนุกสนาน
ก็จริงๆแล้วสมัยเด็ก
มีแก๊งเยอะไหมขี้อายไหมหรือว่าเป็นตัวนำเป็น leader ลุยทั่วไปหมด
ๆ <laughs> ใช่ค่ะก็เป็นลีดอะค่ะเป็นลีดที่โรงเรียนใช่ค่ะ
ใช่ไหมต้องเป็นตัวนำไม่ใช่เป็นถึงก็เป็นตัวนำคือ แก๊งเธอจะมี 4-5 คนสมมติมีเพื่อนสนิท
<laughs>
4-5 คน
ค่ะ
แล้วเป็นตัวเฮ้ยลุย
ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็แบบ จริงๆแบบเป็นคนไม่ขี้อายตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเนื่องจากว่า <laughs> แม่จะให้เล่นกิจกรรมตั้งแต่เด็กๆค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะเล่นมาตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยจะแบบค่อนข้างกล้า
กล้าเป็นคนกล้าหาญ
ใช่ค่ะเป็นคนกล้า
เป็นหัวหน้าเพื่อนกลุ่มเพื่อน
ก็
เนาะ
บ้างในบางครั้งค่ะบางเรื่อง
โรงเรียนผู้หญิงล้วนหรือสถานศึกษาที่ไหนจ๊ะ
ผู้หญิงล้วนค่ะ พระหฤทัยคอนแวนต์ค่ะ
อ๋อแถวบ้านนี่นะแถวนั้นเอง
ใช่ค่ะใกล้บ้าน
พระรามสามอยู่ทางซ้ายมือถ้าเข้ามาอยู่ตรง
ก็ข้ามมาคลองเตยนิดเดียว
ข้ามมาคลองเตยหน่อยก็ข้ามมานิดก็ถึงแล้วซ้ายมือโรงเรียนใหญ่มากนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับ ทางบ้านเนี่ย รู้ว่าเหมี่ยวจะมาทำเพลงทำอัลบั้มเนี่ย
อืม
เอานึกยังไงก่อนที่
ที่มาเริ่มด้านนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ถามไปก่อนว่า เขารู้สึกยังไงว่าเนี่ยเรามีลูกสาวเนี่ยจะมาเป็นศิลปินนะจะมาทำวงกันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เริ่มแรก
ก็ห่วงใยขนาดไหน
เขา เขาไม่ค่อยสนับสนุนนะคะคือทางบ้านถ้าเป็นคนจีนส่วนใหญ่ทำธุรกิจเขาก็จะมองว่าแบบเต้นกินรำกินใช่ไหมคะก็จะไม่ชอบ
นั่นน่ะสิ อุ้ยเหมือนยุคพี่เลยนะ
พี่ <laughs> เกือบจะพูดพี่ไม่ทัน
พี่เลย อยากจะพูดอารมณ์ เหมือนยุคพี่เลยนะสมัยที่ พี่เนี่ยนะ มาทำเพลงเนี่ย
<laughs>
ทุกคนงงเหมือนกันต้องแอบก็ไม่รู้เรื่องว่าเราทำใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแรกๆก็คือตัวเองก็ยังงงตั้งแต่เด็กๆใช่ค่ะก็คือเริ่มเล่นครั้งแรกคืออิเล็กโทนสมัยก่อนต้องไปเรียนอิเล็กโทนที่ยามาฮ่าฮิตมาก
แสดงว่านักดนตรีแต่เด็กหรือยังไง
ค่ะก็เรียนครั้งแรกตอนประมาณ7 ขวบ
ไปเรียนโดยอ๋อก็อยากให้ลูกอาม่า
ค่ะก็คือ แม่ค่ะ
แม่เลย
แม่จะส่งให้เรียนบัลเล่ต์เรียน jazz dance แล้วก็เรียนอิเล็กโทนเนี่ยค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ทันสมัยนะครับคุณผู้ชม
มากค่ะคุณแม่ค่อนข้างวัยรุ่นมาก
นี่เห็นไหม วางแนวปูพื้นให้ลูกนะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
บัลเล่ต์ไม่ว่าจะเป็น
Jazz Dance แล้วก็อิเล็กโทน
แจ๊สแดนแสดงว่าคุณแม่มีเวลาดูแลครับ
<laughs> คุณแม่บอกว่าไปไหนก็ได้
ไปทำไป
ใช่ค่ะ
ส่งมันไปนั่นสบายใจกว่า
ปิดเทอมปั๊บเขาจะส่งไปเลย
ดีกว่าอยู่กับบ้านไปเรียนไปทำ
ใช่ ค่ะส่งไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยค่ะปิดเทอมส่งไปอยู่ภูเก็ตส่งไปเรียนยิงธนูขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะคือเขามีเวลา
อ๋อ ก็คือนี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่คุณผู้ชมครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เรามีโอกาสแบบนี้ให้ลูกนะครับแล้วลูกก็จะเก่งแบบนี้
เลี้ยง
ดีกว่าให้ลูกอยู่กับบ้านไป
<laughs>
ทำโรงงานไปโรงงานเหมียวก็ทำไม่ได้อยู่แล้วไปเย็บกระดาษ
ทำนะคะหนูทำจนทำโอทีถึง4
อ้าว
ทุ่มจะได้10 บาท
โอ้พระเจ้า10 บาท
หนูจะ หนูจะได้10 บาทแล้วก็วิ่งไปซื้อเป๊ปซี่หน้าปากซอยห้าถุงละ5 บาท แล้วก็จะซื้อช็อกโกแลตที่อยู่ในยาสีฟันนะคะเป็นหลอดยาสีฟันนั่งกินมีความสุขหมด10 บาท
แสดงว่าเหมียวเนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องเลย พ่อแม่ถึงได้ส่งไปเรียน
<laughs>
ไปเดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่มันยุ่งกว่ามันอยู่โรงงานมันยุ่งแน่ๆตายแล้วมันดูแลตัวก็ขาวเวอร์อยู่คนเดียว
ใช่ อยู่แล้วยุ่ง โอ้ย
คนงานก็ตัวดำๆๆไอ้นี่ไปขาวเวอร์อยู่คนเดียวเฮ้ยส่งไปเรียน jazz dance ดีกว่าส่งมาไปเรียนเปียโนไปเรียนพวกนี้ดีกว่าประเด็นนั้นหรือเปล่า
ก็เหมือนกับทำนองว่าเขาบอกว่าอยู่แล้ววุ่นวาย
วุ่นวายแล้วคนงานก็เกรงใจคนงานเยอะไหม
ต้องมา ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะไม่ถึงค่ะตอนนั้น
เป็นร้อยไหม คนงานนี่คนแถวนั้นหรือชาวอาเซียนก็ไปทำ
ยังเล็ก เป็น
สมัยก่อนเนี้ย
<laughs> เป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อคนต่างจังหวัดไม่
มีทั้งอีสานมี
ใช่กลุ่มอาเซียนนะ
ไม่ใช่อาเซียนค่ะ ค่ะ
ก็มาทำงานตรงนี้กันแล้วก็เห็นว่า
ใช่ค่ะ
หนูมีความสามารถตอนนี้ก็เก่งดีทำกระดาษทำกล่องเก่งเลยสิ จำได้ปะ
พอได้ค่ะพอได้ค่ะตอนนี้กลับมาทำแล้วค่ะ
มาบริหารโรงงาน
กลับมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่หายไปนาน
เอาเรื่องตอนเด็กก่อน
ค่ะ
แล้วมีความประทับใจอะไรถึงได้ มาทำเพลงสิ่งอะไรที่มันมีความดลใจ
เหมือน inspiration ใช่ไหมคะ
สมัยโบราณเขาเรียกมีอะไรแรงบันดาลใจอะไร
แรงบันดาลใจ
ที่หนูมาทำตรงนี้ที่เหมียวมาทำตรงนี้
ก็จริงๆตั้งแต่เริ่มจำความได้ก็คือชอบร้องเพลงมากชอบดนตรีมาก ตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะแล้วก็คิดว่าทางเดียวที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรแสดงออกไปอะค่ะก็คือจะต้องเป็นนักร้องหรือศิลปิน
เป็นศิลปิน
เท่านั้น
เท่านั้น
เหมียวคิดว่าคงเท่านั้นเพราะว่าจะให้นั่งร้องอยู่ในห้องนอนอย่างเดียว
เนาะมันไม่ได้มันก็
ไม่มีคนดูไม่มีคนบอกเราไม่มีคนมาคอมเมนต์เลยว่าเป็นยังไงมันดีไหมสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ย
นั่นคือประเด็นนั่นน่ะใช่เลย
มันสวยงามหรือยัง
แล้วมีวงดนตรีไหมเด็กๆตอนนั้น
ค่ะ เด็กๆไม่มีค่ะเพราะว่าเนื่องจากเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
คนเดียว ร้องคนเดียวไม่มีการตั้งวงมีอะไร
ไม่มีค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่บางคนเขาก็มีวงดนตรีกันนะ มีมือกลองมีอย่าง
โรงเรียนผู้ชายมักจะมี
แต่ผู้หญิงเนี่ยอย่างโรงเรียนเซนโยอะไรพวกนี้ก็จะมี
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ที่เขามีอะไรซึ่งเขาจะมีกลุ่มคนตั้งวงอันนั้นเหมียวไม่ได้ทำตรงนั้นเลย
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีโอกาสเลย
ใช่ค่ะ
ก็ร้องอยู่คนเดียวในห้องนอนในห้องน้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็
ประเด็นนั้น
มีแบบว่าอย่างทุกๆปีโรงเรียนเขาจะต้องมีส่งออกไปประกวดข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเหมียวก็จะเป็นตัวแทนตลอดทุกปีค่ะแล้วก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนคริสต์ใช่ไหมคะก็จะร้องเพลงในโบสถ์ทุกวันศุกร์ ค่ะก็จะแบบเป็นกิจกรรมแบบนี้ไป
อ๋อ อันนี้คือคนที่เห็นแววเหมี่ยวนี่คือใคร
เป็นซิสเตอร์ที่โรงเรียนนะคะ
ในโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่คน
โอ้ตอนนั้นจะมีซิสเตอร์ที่ดูแลเรื่องเพลงเนี่ยประมาณ2คน เขาก็เหมียวก็ไม่รู้เขาไปเจอมาจากไหน
เล่นเส้น
<laughs> คือจริงๆนักร้องในโบสถ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์กันหมด
สคริส เอ๊ะ นิกายไหน
เป็นคาทอลิกค่ะ
คาทอลิกใช่ไหมโอ้โหเคร่งจะตายพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ <laughs> แต่ว่าหนูเป็นคนเดียวที่เป็นพุทธอะค่ะที่อยู่ในวงกับเขาด้วยเขารู้ค่ะแต่เขาก็แบบ
ใช่ป่ะ เขาไม่รู้หนูเป็นพุทธหรือเปล่าเขารู้เหรอ อ๋อเล่นเส้นเล่นเส้น
ชวนให้มา <laughs> ชวนให้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ออกไปแข่งกับโรงเรียนที่เป็นคริสต์เหมือนกันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื มแสดงว่าเขาอาศัยความใช้ความสามารถจริงๆใช่ไหมในการร้องเพลงพวกนี้
เพราะว่าอาจ
มาร้องเสียงยังไงเป็นโอ้
ไม่เลยค่ะตอนนั้นจะเป็นร้อง <laughs> ไม่จะเป็นร้องประสานค่ะใช่จะเป็นแบบ 40-50คนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ไม่มีใช่ไหม ร้องประสานเสียงประสานคอรัส โอ้เยอะแล้วมีเสียงนำอยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะหนูจะเป็นเสียงนำ
นั่นน่ะสินึกแล้วเชียว
แล้วก็ แล้วก็จะมีแบบ
ที่นำเพราะขาวกว่าเพื่อนแล้วป่ะ แล้วตัวใหญ่กว่าเพื่อน
<laughs> ตอน อาจจะตัวใหญ่ค่ะ
เด็กๆนึกภาพนั้นเด็กๆมะเหมี่ยวเขาคงเป็นตัวกลมๆป้อมๆถักเปียสองข้างใช่ป่ะใช่ป่ะต้องถักเปียสองข้างห้อย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะถักเปียสองข้าง
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นุ่งกระโปรงแค่นี้
ใช่เลยค่ะ
โอ้โหนึกภาพออกเลย
เห็นภาพ
เคยไปส่งลูก <laughs> ประมาณนั้นเลย
เอาละจริงว่าคะ
เวลาเราไปจีบสาวไม่ใช่จีบสาวไปจีบสาว
อ๋อก็จะจำภาพนั้นได้ดี
ใช่ไหมเราจะเห็นว่าภาพติดตาคือเนี่ย
ต้องถักเปียสองข้าง
ถักเปียสองข้างและผูกโบน้ำเงินใช่ป่ะ
มีเนคไท
เออนั่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปแข่งกันต
ใช่ค่ะไปแข่งกัน
ามโบสถ์
ตามโบสถ์ข้างนอก
แล้วมีโบสถ์อะไรมาทางนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นไปรู้สึกจะไปต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยค่ะ
ที่ ต่างจังหวัด
คือเขาจะเหมือนกับจะไปทุกโรงเรียนที่อยู่ในโรงเรียนในกรุงเทพก็จะไปกันที่ต่างจังหวัดเป็นโบสถ์ใหญ่ที่ต่างจังหวัดกัน
แล้วก็ไปแข่งมี commentator
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่เหมือนสมัยนี้นะ
ไม่มียังแบบยังไม่เหมือนสมัยนี้
<laughs> ไม่ต้องคัดตัวเลยใช่ไหม
ที่มี
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อคือแต่ละโบสถ์ก็จะมี
แต่ละโรงเรียนก็จะมีทีมของตัวเองไป
ไป แต่โรงเรียน มีทีมแล้วก็ไปแข่งกันในเพลงประเภทไหน
ใช่ค่ะ ตอนนั้น
เพลงคริสต์มาสหรือเปล่า
ล่าสุดเท่าที่จำได้ จะเป็นอย่างเหมือนกับSister Act เพลงอย่าง I Will Follow Him อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะแบบอาจจะเป็นแบบ
อ๋อ Singing Nun ทำนั้นเพลงนี้ก็
ใช่ค่ะจะเป็น feel
ดูบีดีกะดิกะดีกูซอลาเลกูซอลาโมอะไรประมาณนี้
ใช่แล้วแต่ว่าโรงเรียนไหนจะเลือกเพลงอะไร
อ๋อเมื่อก่อนมันจะมีเพลงประเภทนี้เยอะใช่ไหม
ค่ะส่วนใหญ่ก็ ใช่ค่ะเพลงแบบนี้จะเยอะแบบตามที่หนังที่ดังๆอยู่ที่เกี่ยวกับซิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ มีพี่เคยมี
พี่
<laughs> มีแผ่นเสียง Singing Nun
อ๋อแต่แผ่นเสียงนี้มันจะต้องนานมาก
เป็นภาษาฝรั่งเศส นานมากคุณผู้ชม
แต่สมัยนี้เขากลับมาฮิตกันใหม่แล้วนะคะแผ่นเสียง
จริงเปล่า
จริง
นี่จะแอบไปขาย
ของจริงๆ ต้องพี่ใช่ป่ะคะโอเคพี่แต้มก็มีล่าสุดที่ร้องกับพี่ปั่น
พี่ ใช่
มีแผ่นไวนิลเหมือนกัน
รู้สึกอะไร แจ็ครัสเซลอะไรใช่ไหม ตอนนี้มันแสบเลยนะ
<laughs> อยู่ <laughs> รอพี่แต้มให้มาอยู่คลาสซี่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
จะอุ๊ย ยินดีเลยครับคุณผู้ชมผมจะอยู่คลาสซี่นะครับขออีกสักแป๊บหนึ่งขอให้
<laughs>
<coughs> ให้อะไรดี
ให้อะไรดีให้พร้อมกว่านี้ให้งานน้อยกว่านี้ใช่ไหมคะ
จ้า
ตอนนี้งานรัดตัว
จ้าก็ดูที่ผอมเพรียวใช่ไหมล่ะ
อืม <laughs> ค่ะ
เอาคุยกันเรื่องเธอตอนเรื่องพี่ไว้ทีหลัง
<laughs> โอเค
ตอนเด็กๆเนี่ยนะ มีโอกาสแบบนี้แล้วเนี่ยนึกยังไงคิดยังไงเฮ้ย ฉันต้องเป็นนักร้อง วันหนึ่งฉันต้องก้าวมาเป็นนักร้องให้ได้
จริงๆแล้วมันไม่ได้คิดฝันนะคะเริ่มแรกมันเหมือนมาแบบงงๆคือครั้งแรกเนี่ยเหมียว ไปเป็นเหมือนกับหัดอยากเป็นคอลัมนิสต์ไปเขียนคอลัมน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามพี่คนนึงไป
ตอนนั้นจบมหาลัย
ม.3ค่ะตอนนั้นอยู่ม .3 ก็ตามพี่คนหนึ่งไป
ม .3 เอง
อยากจะลองเขียนดูปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้มีการประก
อืม อืม
วดเป็นเหมือนกับเอาสาวน่ารักมาแล้วก็แสดงความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็เหมือนกับอยู่ในทีมที่กำลังศึกษาเรื่องการทำหนังสือแต่กับเขาอยู่ใช่ไหมคะปรากฏว่ามีคนสละสิทธิ์ไปวันนั้นทำให้เขาขาดคน
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าเหมียวขึ้นไปให้หน่อย
มันเป็นจังหวะของชีวิต
ใช่ค่ะเหมียวก็เลยขึ้นไปแล้วก็แสดงความสามารถ
ต้องขอบคุณพระเจ้านะ
ใช่ค่ะอาจจะต้องเป็นอย่างนั้น
ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามีโอกาสได้ร้องเพลงในโบสถ์
ใช่ค่ะก็ได้ฝึกตลอด
เรามีความชำนาญ ในเมื่อมาถึงตรงนี้ มีจังหวะของชีวิตที่เฮ้ยไม่มีใครแล้ว
ค่ะ
เหมือนนิยายเลยอะ เนาะเหมือนนิยายนะเฮ้ยไม่มีใครเฮ้ยขึ้นไป
<laughs> ใช่ค่ะเหมือนอย่างนั้นเลย
เหมือนนิยายที่เป็นจังหวะของชีวิตเรื่องจริงก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็คือนิยาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะตอนนั้นก็รู้สึกว่าคือกลับไปนั่งตอนนี้กลับไปนั่งคิดถึงตอนนั้นยังงงเลยว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันดูเหมือนดูละครเลย
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเกิดขึ้นจริง
แล้วขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วก็เขาให้แสดงความสามารถพิเศษใช่ไหมคะ
คือร้องเพลง
เราก็ไม่รู้ทำอะไรทำเป็นอย่างเดียวอะ
ไอ้การร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่ความสามารถพิเศษเลยนะ
จริงเหรอ
เอาจริงๆใครๆก็ต้องขึ้นไป
<laughs> มันคือใครก็ทำได้ ใช่
ร้องเพลงเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเห็นไหมใครๆก็ต้องร้องเพลง
มันเหมือนเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแล้ว
ความสามารถพิเศษมันน่าจะเป็นกินตะปู กินหลอดไฟ
<laughs>
หรือไป อะไรสักอย่างกินข้าวได้จานใหญ่ๆ กินน้ำทีละ3 ขวดนี่ความสามารถพิเศษแกก็ร้องเพลงใครๆก็ร้องได้อะ
ก็จริงค่ะแต่ตอนนั้นหนูเหมือนกับทำอะไรไม่เป็นทำเป็นอย่างเดียว หนูก็เลยลอง
แล้วก็เอาตรงนี้เป็นความสามารถพิเศษ
ใช่ค่ะร้องเพลงญี่ปุ่น ร้องเพลงแต่ แปลไม่ออกนะคะ
ไอโอโน อะไร
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
สุกยากี้เอาเพลงรุ่นดังนะ ย้อนไป30 ปีอะ
หนูยังไม่เกิด
อะไร
หนูยังไม่เกิดยังค่ะเกือบเกิดเกือบเกิดค่ะแต่ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดเลยเหรอโอ้พระเจ้า
ค่ะ ก็เลยแบบ
เอาเพลงอะไร
ตอนนั้นร้องเพลงของอุทดะฮิคารุค่ะ
โอ้ไม่รู้จักเลย
จะจริงๆเขาก็ไม่ใหม่มากแล้วนะคะ
อย่ามาทำหน้า
<laughs> แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็น J-pop
พวกพี่เนี่ยไม่รู้จักหรอกรุ่นนี้เลิกฟังเพลงมานาน
<laughs> รู้จัก แต่เรนรู้จักแต่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่คะ
ใช เรารู้จักแต่พวกนั้นพวกนี้เรา
อืมโอเค
แล้ว
ซูเปอร์จูเนียร์อะไรอย่างงี้รู้จักใช่ป่ะคะ
เออมาประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วมีโอกาสไปร้องเพลงตรงนั้นเขาก็เห็นแววเราหรือไง
ใช่ค่ะ คือพอจบเนี่ยก็ได้ที่สอง
อ้าว
ได้ก็ได้ตำแหน่งมาเฉยเลย
ไม่โทษ
พอได้เสร็จ
ได้ที่สองเหรอ
ใช่ค่ะปรากฏว่าเหมือนกับรางวัลของเขาอะค่ะ คือคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามจะได้ถ่ายหนังสือ ก็เลยไปถ่ายหนังสือพอไปถ่าย
หนังสืออะไรแววน่ารัก
ตอนนั้นหนังสือชื่อหนังสือบัสค่ะตอนสมัยนั้นหนังสือบัส
คู่สร้างคู่สม ฮะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้จักอีกแล้ว
เห็นไหม
รู้จักแต่อเดจ้ะ
<laughs> รู้จักแต่ศาลาคนเศร้า
บ้ารู้จักแต่เปรียวรู้จักแพรว
<laughs> โอเคแพรวนี่นานกว่าอีกนะคะ
เอ อวอลลุ่มอ่ะ
<laughs> โอเค
ใหม่ขึ้นยัง
ค่ะก็ตอนนั้นก็ได้ไปถ่ายหนังสือ
อืม
แล้วก็เจอพี่ทีมงานเขาก็บอกว่าเหมียวสนใจอยาก ไปออกเทปที่ญี่ปุ่นไหมเห็นร้องเพลงญี่ปุ่นได้นี่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ญี่ปุ่นขาดคนมากกันเนอะ
ก็ ใช่ค่ะ <laughs> เสร็จแล้วเขาก็เลยเรียกไปที่สตูดิโอ
อืม
วันนั้นที่ไปวันแรกเจอศิลปินคนแรกเลยคือพี่ปั่นนั่งอยู่ที่ห้องอัด
อืม
<laughs> ห้องอัดแต่ก่อนชื่อปีเตอร์แพนนะคะ
อ๋อปีเตอร์แพนจ้ารู้จักในกลุ่มพี่เอง
รู้จักอยู่แล้วใช่อยู่แถวโรงเรียน
ซอย 11
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะตอนนั้นก็ไปครั้งแรกคือได้ไปเจอสภาพห้องอัดจริงๆครั้งแรกเลย
จ้ะ อืมอืม
ก็ไปทำ demo ไว้ปรากฏวันที่ทำ
อืม
demo เนี่ย มีพี่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งเดินเข้ามา
อืม
แล้วก็มายืนส่อง
ปันสวงหรือว่าตุ่นหรือพรเทพ
ไม่ใช่ค่ะเป็นพี่ A XL Step ค่ะ
อ๋อในกลุ่มนั้น
ค่ะ มาพร้อมกับมด มาพร้อมกับมดซึ่งเป็นมด 3G นะปัจจุบันก็คือมายืนส่องกระจกเล็กๆอยู่ แล้วก็พอเหมียวร้องเสร็จปั๊บเขาก็เดินเข้ามาคุยกับเหมียวว่า
มดเหรอ
ค่ะมดกับพี่เอเข้ามาคุยว่าสนใจอยากจะมาอยู่ทีมเดียวกันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังทำอัลบั้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นไปอัดเพลงญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ที่จะให้เป็นศิลปินของญี่ปุ่น
ใช่ค่ะคือจะเหมือนทำ demo แล้วก็ส่งไปที่ญี่ปุ่นใช่ค่ะ
ส่งไปที่ญี่ปุ่นชีวิตเลยหักเหแล้วมาเจอมดนี่
<laughs> ใช่ค่ะหักเหค่ะ
หักเหไหม พอปั๊บอ่ะปั๊บคว้าเลย
แต่ว่ามันก็ด้วย
คว้าเลยป่ะ ฆ่าเลยป่ะฆ่าเลยป่ะ
คือยังค่ะ ตอนนั้นยั
แต่ในใจนี่ฆ่าแล้วใช่ไหม
งเก็บไปคิดอยู่ค่ะ
ยังคิดอยู่อีกเหรอในใจ
ยังเก็บไปคิดอยู่
โอ้ยพระเจ้ามีคนมาชวนเราไปทำอัลบั้มเลยเว้ยนี่ค่ายแกรมมี่ใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่รู้อะไรเลยค่ะยังไม่รู้อะไรเลยมดก็ไม่รู้ค่ะก็มาพร้อมพี่เอมดเขาก็แบบเหมือนกับอยู่กับพี่เออยู่แล้วเขาก็เหมือนกับตามมานั่งด้วยแบบมาด้วยกันสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังเลยใช่ไหมมดก็ไม่รู้อยู่ดีมดเข้ามา อืม อืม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 
จนก็กลับไปนั่งตัดสินใจแล้วก็ เลยตอบตกลงว่าโอเคเราจะมาร่วมทีมด้วยทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนกันคือตอนนั้นที่คิดคือเราจะ
โอ้ อ๋อ ตอนอายุเท่าไหร่จ๊ะ
16ค่ะตอนนั้น16
วัยรุ่นเลยนะ16
ใช่ค่ะ
นี่ยังเป็นวุ้นอยู่ยังไม่รู้เรื่องยังวิ่งแก้ผ้าเล่นอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่เลย16อะ
<laughs> เป็นหุ่น <laughs> ค่ะ16
เนี่ยเอา เก็บตรงนั้นไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีในตอนต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกนี่เราอยากจะรู้ถึงว่า ในช่วงวัยเด็กก็เป็นยังไงอย่างเช่นว่าไอดอลศิลปินที่อยู่ในดวงใจเนี่ยมันใครชลัดหรือเปล่าหรือพี่ปั่น
ค่ะ อืม
หรือว่า
<laughs> มีค่ะหนูชอบเพลงของพี่แต้มมากคือเพราะฉะนั้นฉันจึงทรนง
เฮ้ยตอนนั้นเธอฟัง16 เธอฟังแล้วเหรอ
คุณแม่ค่ะ
เหมือนใครรู้ไหมเหมือนลีโอพุทธ
ก็คุณแม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เขาอย่างนี้เขาบอกพี่แต้มเพลงพี่ผมรู้จักเพลงพี่หมดเลยทำไมเหรอ แม่ผมตอนผมเรียนอนุบาลน่ะเปิดตลอดวันเปิดตลอดทางไปกลับผมจำเพลงพี่ได้หมดนี่พวกเดียวกันเลย
จริงค่ะจริงเลยค่ะคือสมัยนั้นเนี่ยที่แบบคุณแม่ฟังบ่อยๆจะมีพี่แต้ม
พี่แต้ม
แล้วก็มีพี่มิ้นท์มาริวานที่คุณแม่ชอบมาก ตอนที่ประกวดร้องเพลงแบบครั้งแรก9 ขวบก็ร้องเพลงของพี่มิ้นท์
เราจะไปบอกมิลาชเพลงอะไร
ใช่ ชอบมากค่ะชอบ
เพลงประกวดเพลงอะไรตอนนั้น
ตอนนั้น ร้องเพลงขอเพียงที่พักใจค่ะ
โอ้โห
ครั้งแรกเลย
เดินอยู่กลางถนน
สู้ทนฟันดาบ
รถชนตายห่า
<laughs>
อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เคยมีคน <laughs> เคยร้องให้ฟังอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ไอ้มิ้นจะโกรธนะพี่ตั้มเพลงหนูเสียหมดโดนมาประจำและนี่คือศิลปินที่
ค่ะ คือจริงๆศิลปินที่แบบ
เป็นไอดอลได้ไหมคือคนที่ร้องเพลงมาริวันได้ต้องเสียงดี
ค่ะ
ต้องร้องเพลงได้ดีเพราะนี่เป็นคนดึงมาริวันจาก โคลนตมปั้นเป็นศิลปิน
<laughs>
รู้เปล่า
พาหนูไปด้วยได้ไหมคะ
โอ้ย
ดึงหนูไปด้วย
นี่ไม่ต้องดึงนะตัวใหญ่ยกไม่ขึ้น
อ้าว
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเราไปคุยกันต่อว่าชีวิตในวัยรุ่นของเขาเป็นยังไงวันนี้เอาเท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ